วันนี้ก็รายการ บาวโจนะครับ บาวโจ Work Focus ครับโอเคอีสานผลิต มาชมสวนครับ วันนี้มาชมสวน นะครับสองข้างทางมีแต่สวนทุเรียนครับ มีสวนอินทผลัมนะครับทางโน้นสวนอินทผลัม สวนทุเรียนก็มีทั้งที่กำลังปลูกใหม่ แล้วก็ที่เป็น ได้ผลแล้วนะได้ผลแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสวนจริงกันเลย สวัสดีครับ ผมบาวโจครับ Work Focus มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิงสวนทุเรียนครับ เป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟ บ้านซำขี้เหล็ก อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ สวนอีหยังเดี๋ยวไปเบิงป้าย ผมบ่ทันแม่นนี่ครับ สวนนี้เลยครับ สวนร่ำรวยทรัพย์ทุเรียนภูเขาไฟนะมื้อนี้เจ้าของสวนเพิ่นก็อยู่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปหาเพิ่น แล้วก็สิได้ฮู้รายละเอียดว่าเพิ่นเฮ็ดมาแล้วเป็นจังไดได้อีหยังแหน่นะครับ และคือบอกว่าตรงนี้คือขุมเงินขุมคำของชาวขุนหาญนะครับ หรือว่าชาวบ้านซำขี้เหล็กเฮานะครับไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เอาอ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมองนี่เฮาเอิ้นว่าสวนทุเรียนภูเขาไฟ
ครับแมนครับ
ครับอ้ายเจ้าของสวนเนาะ
ครับ
ซื้อหยังนะครับซื้อหยัง
ชื่อหนึ่งครับอดิศักดิ์โพชรัตน์
ไอ้หนึ่ง
ครับ
นะครับเฮาเฮ็ดสวนมาจักปีแล้วครับนี่
7 ปีครับ
7 ปี แต่ผมได้ข่าวว่าก่อนหน้านั้นก็บ่ได้เฮ็ด
ครับ
ทุเรียนครับ
ครับแมนครับ
เฮ็ดอิหยังมาก่อนครับ
ตอนนั้นก็เฮ็ดเป็นพ่อค้าขายของขายกับข้าวก่อน
ครับ
ก็ถึงมาเฮ็ดสวนยาง
ครับ
พอยางเจอพายุลม ก็เลยมาเฮ็ดเป็นทุเรียนครับ
อ๋อมันมีวิกฤตเนาะ
แม่นครับ
ครับมีวิกฤตแล้วก็มีโอกาสเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ครับ ลาทุเรียนเนี่ยครับเฮาปลูกจักปีครับมันถึงได้ผลผลิตจักปีครับ
ปกติเขาก็4 ปีครับแต่ผมเริ่มทำตอนอายุ3
4 ปีเนาะ
ปีครับ
โอ้ตอนอายุ3 ปีแล้วผลผลิตปีแรกเป็นจังไดครับปีแรกที่เฮาเฮ็ด
ปีที่3เนี่ยคือมาต้นไหนที่สมบูรณ์ผมก็เฮ็ดต้นที่สมบูรณ์ก่อนฝึกให้มันออกดอกเลี้ยงลูกก็ได้100 กว่าลูกครับ
ครับ มื้อนี้มันเวลาหน่อยเนาะเดี๋ยวจังได๋ฝึกให้มันออกลูกออกดอกเฮ็ดจังได๋เดี๋ยวมันสิได้หน่วยเฮามาเบิ่งสวนเพิ่นแล้วเพิ่นสิแนะนำเองครับเพิ่นบ่หวงวิชาเลย
ไปครับเดี๋ยวผมพาไปนั่งครับนั่งคุยกัน
นั่งใส่ละบัดนี้
นั่งนี่นะครับซาเล้งนี่แหละครับ
โอ้ที่
ที่วิถีชาวบ้านครับวิถีเกษตรกรครับเชิญครับ
VIP เอาเชิญเลยครับพี่เชิญครับ ที่นี่ นั่งบ่
นั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
เอานั่ง
เอานั่งนั่ง
เอานั่งนั่งเอาไอ้หนึ่งครับที่นี่ผมอยากฮู้ครับพี่น้องเฮาก็เชื่อว่าพี่น้องเฮาอยากฮู้คือกันว่า
เอา ครับผม
เฮ็ดสวนทุเรียนแล้วรายได้เป็นแนวใดครับปีแรกเลยครับผลผลิตออกปีแรกว่าเขาปลูกมา3 ปีเขาได้เก็บลูกกันบ่ครับ
ครับผม
ปีแรกครับถ้าเบิ่งรายได้
ปีแรก100 ลูก
ครับ
เป็นเงิน20,000ครับ
ต่อต้นบ่
ต่อทั้งแปลง10 ไร่
แปลง10 ไร่
ครับผม
จักต้นครับ10 ไร่
แปลงนี้ปลูก10 คูณ 10 200 ต้น
200 ต้น 200 ต้นนะครับแล้วก็พอขึ้นปีที่2ครับ
ครับผม ปีที่2ได้มา500,000ครับ
ได้500,000พี่น้องมีแต่ปลูกบ่ครับ
อายุ 4 ปีทุเรียนอายุ 4 ปีหมายถึงว่า
4 ปี 4 ปี
ครับผม ได้ผลผลิตไม่ 100%
ครับบ่100%เนาะคือมันเล็กน้อยวันซะ
ครับผม ครับ ต้นใหญ่ต้นน้อยบ่เสมอมันบ่เสมอกันครับ
<laughs> ครับ บ้านนี้เฮาได้แบบเต็มที่อีหลีเฮาขึ้นปีใดครับ ปีที่เท่าใด
ปีนี้ก็ยังปีที่7
ปีที่7
เอาปีที่5ก่อน
ครับ
ปีที่5ได้มา 950,000
950,000 ไร่
จาก 500,000 ขยับมาเป็น 950,000
แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบ่ครับอ้าย
ครับเพิ่มขึ้น
แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ทวีคูณไปเรื่อยๆ
ครับ
เป็นเท่าโตจนกว่าอายุทุเรียนจะมีอายุของมัน10 กว่าปีขึ้นไปมันจะอยู่โตของมันเอง
มันจะอยู่ตัวของมัน
ครับผม
ครับแล้วตอนนี้ปีที่7ครับปี7
ปีนี้มองไว้ว่า2 ล้าน
2 ล้านพี่น้อง
แต่
ถ้า
ยังตัดยังบ่หมด
ตัดยังบ่หมดพร้อมแต่ว่า
ครับ
ถ้าพี่น้องคิดเบิ่งนะครับเป้า2
เป้า 2 ล้าน
ล้านปีที่7ครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้วมันมีรายได้มาเรื่อยๆนะครับพี่น้องแต่ว่าพอขึ้นปี7คันขึ้นปี10นี่สิเต็มที่เห็นบ่ครับ
ครับประมาณนะครับ
กับผมกับถ้าปี7ได้2 ล้านปีนั้นก็อาจจะได้4เนาะ
ครับโดยประมาณครับ
<laughs> 4 ล้านได้พี่น้องปีละ4 ล้านในพื้นที่10 ไร่ ปีหนึ่งได้4 ล้าน200 ต้นเนาะ
ครับผม
ครับพอเห็นบ่ครับ
โอ้น่าสนใจและน่าทำที่สุด
แต่ว่ามันก็สิมีความกังวลเรื่องที่ผมบอกนี่แหละครับว่าปลูกบางคนปลูกแล้วมันก็ตายพี่น้องแม่นบ่ครับ
ครับ ครับผมครับ
ปลูกหลายก็ตายหลายคือกัน
ครับแล้วมันเป็นเรื่องของปกติ
ครับ ปกติเนาะครับเนาะ
ครับ พืชก็ต้องมีตายเหมือนกับคน
ครับ
ป่วยตายเรื่องปกติครับ
ป่วยตายปกติแล้วเชื้อโรคต่างๆเนาะครับเดี๋ยว คันเฮาสนใจเฮาอยากปลูกให้มาหาพี่เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ครับ
มีครับ
ครับติดต่อเลย
ครับได้ผมโดยตรงเลยครับ
ครับเบอร์
089 945 1944 ครับ
ครับอันนี้คือเบอร์โทรถ้าเกิดว่าอยากปรึกษาเนาะ
ครับได้เลยครับ
ครับหรือพันธุ์มีพันธุ์ขายให้บ่ครับมีพันธุ์ให้บ่
พานบ่มีครับ
บ่มีเนาะไปซื้อมาเองเด้อพี่น้อง
ครับ ซื้อเองครับ
แต่ว่าปรึกษาเพิ่นได้ว่ามันเป็นโรคอีหยังมันเป็นอีหยังเกิดขึ้นแน่นะครับแล้วเฮาสิรักษาจังไดเฮาสิเบิ่งดูแลจังไดนะครับสำหรับ
ครับผม
มื้อนี้นะครับผมได้ฮู้แล้วว่าอ๋อการใส่เคมีแต่เพิ่นมาตรวจและผ่านแก๊ปได้พร้อมก็หมายความว่าเพิ่นหยุดเคมีตอนสิเก็บผลผลิตแม่นบ่ครับ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องและของเจ้าของนำผู้เก็บพร้อม
แม่นครับ
เนาะครับเนาะก็เคมีที่เพิ่นใส่ก็เพิ่นบอกแล้วนะครับก็เป็นบอกว่าเป็นเคมีที่บ่ได้อันตรายนะครับบ่ได้อันตรายแห้งมันเป็น สิ่งที่ใส่ได้แล้วก็บ่อันตรายกับคนนะครับฉะนั้นหลังจากว่าเพิ่นสิเก็บนี่เพิ่นสิ เว้นระยะไว้ประมาณ15มื้ออย่างต่ำนะครับฉะนั้นพี่น้องผู้บริโภคทุเรียนก็ปลอดภัยครับเพราะว่าเพิ่นได้มาตรฐานของเกษตรนะครับได้เป็นแกปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขออิหยังก็ครับเพิ่ม
GI ครับ
GI เพิ่มนะครับก็ขอให้ได้นะครับทีนึงครับ
ครับผมครับ
ครับ อีกเรื่องนึงครับคนอยากปลูกหลายทุเรียนเนี่ยแต่ว่าคนปลูกแล้วมันตายปีนึงหรือ2 ปีนี่มันตาย วิธียังไงบัดนี้เขาต้องใส่อีหยัง
ดูดินก่อน
ดินเนาะครับ
ดินเจ้าของเป็นดินแบบไหน
ครับ
ดินแดงแบบเนี้ย
ครับ
ดินร่วนปนทรายดินทราย
อืม
ดินน้ำขังบ่
ครับ
เนี่ยดินแบบนี้ หดสวนหดน้ำไปปุ๊บน้ำบ่ขัง
อืม
น้ำบ่ขังหมายถึงว่า รดแล้วน้ำผ่านไปเลย
น้ำมันระบาย
ครับ
ครับ
อันนี้ทุเรียนจะชอบเปียกไม่ชอบแฉะ
ทุเรียนชอบ เออ
เปียกคือเปียกหดแล้วก็เปียก
ครับ
มือล้างมากก็แห้งมือใหม่ก็หดได้ใหม่ก็คือไม่ชอบน้ำขัง
อืม อ๋อๆๆๆ
แต่พวกน้ำขังต้องยกโคกยกโพน
ครับ
ขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาสำหรับให้ทุเรียนอยู่ข้างบน
ครับ
เพื่อจะหากมันจะบริแซในน้ำ
อืม
ปัญหาก็คือมันจะเป็นโรคข้อรากไอ้รากคอเน่า
รากคอเน่า
ครับ
ก็รากสีม่วง
เน่าไอ้นี่เน่าเนี่ยมันจะเน่าตรงนี้ครับ เนี่ยถ้าน้ำขังปุ๊บข้อดินจะเน่าโรคเน่าโรครากเน่าคอดินเหมือนจะพวกนี่แหละพวกที่มันป่วยอย่างเนี้ยจะเป็นโรคพวกนี้
อืม
เวลาฝนตกน้ำมันขัง
อ๋อ ครับ แล้วแบบนี้ดินอยู่วัด ปลูกบ่ได้เนาะ ยกโพนครับ ดินอยู่วัดมัน ยกโพน
ก็ได้ทุกดินครับ ขอให้เข้าใจลักษณะของดินก่อน ว่าดินเฮามันชุ่มชื้นบ่เฮาหดไป10 นาทีเนี่ยน้ำมันอยู่ขนาดใดมืออื่นน่ะมือต่อมา เฮาไปเบิ่งดินน่ะว่ามันเปียกอยู่ในระยะ10 เซนบ่ ถ้าบ่ถึง10 เซนหรือว่าเกินลงไปจาก10 เซนข้างล่างเนี่ยเฮาต้องเพิ่มน้ำให้มัน ต้องเข้าใจลักษณะดินก่อน
ครับ
แล้วการให้น้ำสมมุตินี่ของผมให้20 นาที มื้ออื่นผมมาเบิ่งน้ำมันลงมาแค่นี้เอง ความชื้นของดินอ่ะ
ครับ
คือมันแห้งลงมาแค่นี้ที่เหลือก็เป็นความชื้นดิน
อืม
เฮาก็คือว่าดินเฮาอยู่ได้แต่ยังคนบ่เข้าใจยังคนก็มีแต่หด
พูดอย่างเดียว
อย่างเดียวแต่บ่เข้าใจว่าดินเจ้าของอุ้มน้ำหรือบ่อุ้มน้ำบางคนดินอุ้มน้ำหดเข้าไปปุ๊บ
อืม
ดินน้ำก็ขังอยู่ในดินตลอดมันก็กลายเป็นแฉะ
แคะ
มันบ่แห้งจักเทื่อ
มันก็เปื่อย
มันก็เปื่อย
ครับ
มันก็รากเน่า
โอ้ทฤษฎี
มันก็ตายง่ายๆ
ง่ายๆเนาะ
ศึกษาดินเจ้าของก่อน
ครับ
ดินทรายก็มีตั้งหลายแบบทรายหดไปปุ๊บหายไปเลยก็มีเขาก็ต้องเพิ่มน้ำให้มัน
อืม ครับ
เพิ่มน้ำให้มันตลอดเอาจนกว่ามันจะพอ ก็แค่นั้นเอง
ครับ
หากถึงจะเดินได้ถ้าบ่มีน้ำหลักๆก็คือน้ำเป็นตัวสำคัญ
อืมๆ ครับ
แล้วก็ อย่าไปใส่สายยางหด ใส่สปริงเกอร์หด มันจะลงแบบสายยางมันก็ลงเป็น มันลงเป็นจุด
ครับ
แต่สปริงเกอร์มันลงเป็นวงเป็นวง มันกระจาย
อืมอืมๆครับ
มันจะลงเสมอ ก็ค่อยๆซึมลงซึมลง
ครับ
แล้วปุ๋ยเราใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยก็ใส่ปกติครับ15 มื้อเทื่อ20 มื้อเทื่อแล้วแต่30 มื้อเทื่อแล้วแต่ความถนัดของคน
อืม
ปุ๋ยก็บ่ต้องคิดหยังมากมายครับปุ๋ยอยู่นี่ผมใส่สูตรเสมอ อะไรก็ได้ที่เป็นเสมอ
อือๆ
อินทรีย์เคมีก็ได้หรือว่าอิหยังก็ได้ ถ้าสายอินทรีย์ก็ใส่อินทรีย์เคมี
ครับ
แต่ของผมเป็นสายเคมี
ครับ
ผมก็ใส่สูตรเสมอ ผมจะบ่ใส่อินทรีย์
อืมๆ15 15
15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 แล้วแต่ครับแล้วแต่ตลาดหาได้
ครับ ใส่เสมอ หลังจากนี้ครับเฮาสิพาเบิ่งสวนนะครับแล้วก็สิเพิ่นสิพาเบิ่งใบไม้ใบโน่นมันมีโรคอิหยังใดต่างๆนะครับเดี๋ยวเฮาก็สิพาเบิ่งนะครับสำหรับอันนี้เขาเรียกราสนิมนะครับราสนิมที่อยู่กับทุเรียนนะเป็น
ใส่สูตรเสมอ
เป็นธรรมชาติ
ของคู่กันเป็นธรรมชาติไม่มีผลนะครับในการที่จะทำให้ทุเรียนเติบโตแล้วก็ บ่มีผลนั่นซะ
ให้ ผลผลิต
พอใบมันแก่แล้วสักพักมันก็จะร่วงเองครับ
ครับ มันจะร่วงครับเดี๋ยวมันจะร่วงอีก
บ่ต้องไปหายามาฉีดมันก็หายเอง
เพราะว่าบางคนก็กังวลเห็นราสนิมขึ้นก็กังวล
เป็นปกติ อ๋อ
ครับ
ก็ภาพรวมทั้งต้นอ่ะมีแค่หาใบทั้งต้นมีเป็นหมื่นใบ
ครับ
หาใบแหลกหมื่นใบอ่ะจะไปกินยังมากไม่
แม่น
ก็ปล่อยมันทิ้งไปก็บ่ต้องซื้อยามาฉีด
ครับ ครับ
เสียเงินทำไม
เสียเงินทำไมเนาะเท่ากับรักษาเรื่องเพลี้ยอย่างพวกนี้ครับเพลี้ยจะเป็นปัญหา
เพีย จักจั่น
จักจั่น
เพียไก่แจ้
ไก่แจ้
เพียหอย
เพลี้ยหอย
ไอ เพียอะไรอีกอะ
พวกสัตว์กินน้ำเลี้ยงครับสัตว์ดูดน้ำเลี้ยง
พวกดูน้ำเลี้ยง
พวกดูดน้ำเลี้ยงใบนะครับ
พอใบแก่ก็เป็นพวกไล่แดงเนี่ยอาการไล่แดงกินแต่ว่าหายไปแล้ว สีมันจะจืดจะจืด
ครับ
ก็หมูมันดูดกินคลอโรฟิล
อ๋อไล่แดง
ครับเนี่ย
คลอโรฟิลคือมันจะกินสีเขียวนะครับมันก็สิมีการเฮ็ดให้ใบด่างลงแล้วก็สีจืดลงนะครับนี่คือ
เห็นไหม นี่คือเขา
โดนเพลี้ยไล่แดงกิน
ปราบเรียบร้อยแล้ว ครับแมน
นะครับ
อันนี้เขาฉีดแล้วเรียบร้อยเขาขาไปแล้ว
สีก็สีบ่เข้ม
เขากำจัดไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าเราไม่กำจัดมันนี่ก็คือมันจะ
การเพลี้ยไฟ
มันก็ใบนี่ก็เสียไปเลย
ไปนี่ก็เสียแล้วมันลุกล่ามไปหาผลหาหน่วยมันบ่
ครับ บอครับบอ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าใบนี่เสียใบนี่เสียปุ๊บไอสารอาหารพวกใบสังพวกที่จะใส่สังเคราะห์แสงพวกคลอโรฟิลของใบอ่ะมันจะหายไป
ครับละมันมีติดต่อบ่บัด
บอติดต่อครับ
บ่ติดต่อ
เพราะว่าเขาเพียไฟจะกินเฉพาะใบอ่อน
ครับ
พอเบิดน้ำเลี้ยงของใบเขาก็จะหนีไปเขาก็ไปกินใบใหม่ต่อไป
อืม
มันจะบ่แม่นโรคติดต่อแต่เขาก็ต้องกำจัดเพลี้ยเหมือนเดิม
ครับ
เวลามันระบาดมันระบาดทั้งต้น
เคยลองใช้พวก สารชีวภาพกำจัดบ่ครับเคยลองบ่
ผมสวนผมบ่เคยแต่มีสวนที่ลอง
เป็นจั่งใดบัด
แต่มันบ่ work
อืม
เพ
มันเอาบ่อยู่เนาะ
ราะว่าบ่แม่นโซนนี่มันเป็นโซนของเคมี
อ้อ
ชีวภาพอ่ะมันใส่เฉพาะบางกลุ่ม
ครับ
ที่จะใส่ได้ โซนเคมีคือ เคมีฉีดมาปุ๊บมันก็หาหนีมาหาชีวภาพ
ครับ
ชีวภาพก็ยิ่งเป็นแหล่งสะสมของพวกเชื้อไอ้แมลงอยู่นี่อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเขาบ่ได้ฆ่ามันไงเขามีแต่ไล่อย่างเดียว
ครับ ไล่มันยังไล่มันหนี
เขาไล่มันหนี แล้วทุกสวนฉีดเคมีหมด
อืม
มันก็มาร่วมกันอยู่ที่สวนชีวภาพชีวภาพจะไล่ไปไหนล่ะมันไปบ่ได้
อืม อืม
มันไปบ่ได้
มันก็ต้องอยู่หั้น
มันก็ต้องอยู่หันแล้วเจ้าจะสิทนฉีดยาบ่
อืม
3 มื้อฉีดเทื่อ3 มื้อฉีดเทื่อ
มันก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
มันก็ดื้อยาของมันเองอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
มันทน ของมัน ครับอ๋อ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เฮ็ดชีวภาพอ่ะเขาก็ต้องมาหันใส่เคมีคือเก่า
เพราะมันสู้บ่ได้
เพราะมันสู้บ่ได้ มองน้ำยุบปลายน้ำใหม่
ไม่กระสาย
มีร่องน้ำไอ้นี่มีร่องน้ำครับสีกลางร่องน้ำเนี่ยอ๋อครับมันเป็นนี่เนี่ยมีรอยเห็นไหม
ตาห่างแม่นบ่
แสดงว่าตัดได้ที่สุด
แม่นครับตัวนี้ตัดได้หมื่น แต่ว่าถามว่าแกจัดบอก็ยังบ่จัด
ก็ยังบ่จัด
ก็รออีกได้เนี่ยตัวนี้มันก็มีเส้นหนึ่งครับ
คือตอนนี้เขา มื้อนี้จริงๆแล้วมื้อนี้นัดคนมาตัดแม่นบ่ครับ
เนี่ยเห็นไหมครับ แม่นครับ
อืม
เนี่ยมันจะไม่เส้น ขามันแก่จะจัดเส้นมันจะเต็มไปเลยเต็มทุกร่องทุกน้ำทุกผู้ครับ นี่คือแก่จัด 100% อันนี้ก็คือ
ออกไปที่น้ำตาล
80% ครับแม่ครับ ปลายน้ำกับสีน้ำตาลใหม่ ขัวนี่ก็ป้องปูดสากรูเบื้องมันสาก
อันนี้คือเวลาสิเก็บมันซะเฮาก็ต้องเบิ่งลักษณะมัน
แม่นครับ แม่น
คือมีเก็บสองอย่างแม่นบ่ครับหนึ่งพ่อค้ามาเก็บเขาสิเก็บประมาณ 80%
ครับ 80 85
แต่คันพี่ต้องขายออนไลน์ใน Facebook ในอันนี้ก็ต้อง
9 95% 95%
95% ส่งไปแล้วก็คือเขาพร้อมสิกิน
ครับพร้อมได้กิน
โอ้
ตัดปัญหาเรื่องเค็ม
ครับ
ตัดปัญหาเรื่องเค็มปัญหาเรื่องตีกลับ
ครับ
เข้าส่งไปคือพร้อมกินได้เลย
ครับ ครับหน่วยนี้หน่วยน้อยๆครับแต่ว่าสุดยอดอีหลีเดี๋ยวเพิ่นสิให้ผมเพิ่นแกะให้เบิ่งเพราะว่าผมแกะบ่เป็นนะครับเขาเอิ้นว่าพันธุ์อิหยังก็บ่ฮู้นะครับเพราะว่านี่ผมพามาเบิ่งซื่อๆเนาะไอ้เรื่องแกะให้เบิ่งหนะครับอันนี้เป็นจังไดครับ
ครับผมนะครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าพวงมณีครับ พวงมณี
เป็นพันธุ์พวงมณีเนาะ
เป็นพันธุ์พวงมณีครับ
ขนาดหน่วยซ้ำนี่ยังเนื้อปานนี้นะครับเนื้องามครับเบิ่งท่าทางกับเนื้อแน่นพร้อม
ครับผม ใหญ่สุดอยู่ที่2.7 โลครับเต็มที่อยู่3
2 โล7
โลครับ
แล้วราคาเลยครับ
ราคาอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยแพงแต่อยู่จันทน์เนี่ยราคาแพงกว่าหมอนทองครับ เขา
หน้าสวนเขาขายเท่าไหร่กิโล
หน้าสวนขาย120
120จังได๋เขาก็ไปขาย150ขึ้นอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ครับผม แม่นครับ
เนาะ พันหยังวะครับผมจำบ่ได้
พวงมณี
พวงมณี
ครับ
นะครับต้นไม่ใช่ต้นนี้แม่นบ่
แม่นครับต้นนี้ครับ
นี่ต้นนี้ครับต้นนี้ครับพวงมณี ที่จริงแล้วราคาสิแพงกว่า
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับแพงกว่าหมอนทองอีกนะครับ ก็ถือว่าเป็นทุเรียนที่ หอมนะครับพี่น้องอาจจะบ่ได้กินแต่ว่าผมหอม
<laughs>
<laughs> หอมอีหลีนะครับอ่ะโอเคครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณไอ้หนึ่งนะครับเจ้าของสวนยังครับไอ้
ร่ำรวยทรัพย์ครับ
อยู่ไสครับ
อยู่ซำขี้เหล็กอำเภอขุนหาญครับ
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
นะครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับ